ขอให้ญาติโยมเราทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจนเราก็ให้ต่อเนื่อง หยุดความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆหยุดภาระหน้าที่การงานทางด้านสมมุติเราก็วางมาได้ระดับหนึ่ง ทีนี้เราก็มาทำความเข้าใจ มาสร้างความรู้ตัว มาสร้างความรู้สึกรับรู้ สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่องกันแล้วหรือยัง เรารู้จักคำว่าสติรู้ตัวอยู่ปัจจุบันแล้วหรือยัง เรารู้จักลักษณะของจิตรู้จักลักษณะของใจ ซึ่งเรียกว่าวิญญาณอยู่ในกายของเราแล้วหรือยัง ถ้ายังก็พยายามรีบดูรีบพิจารณารีบแก้ไขเสีย อย่าไปปล่อยเวลาทิ้งทุกคนก็มีบุญมีวาสนามาดีถึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้สร้างบุญกันมา ถ้าไม่ได้สร้างบุญมาไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์หรอก การที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้อัตภาพร่างกายของมนุษย์ซึ่งเป็นสัตว์ประเสริฐ ก็นับว่าโชคดีที่สุดมีอาการครบสามสิบสองอย่าง แต่ก็เกิดมาด้วยความหลงแต่ หลงเกิดอยู่ในภพมนุษย์เป็นภพที่ประเสริฐที่สุด เป็นภพที่ดีที่สุด แต่ก็ยังหลงอยู่ ถ้าไม่เกิดไม่หลง เกิด อยู่ในภพของมนุษย์แล้วก็มีกายเนื้อมาห่อหุ้มเอาไว้ มีขันธ์ห้า มาปกปิด ตัววิญญาณเอาไว้ซึ่งเขาก่อร่างสร้างตัวปกปิดอำพรางตัวเขาเอาไว้มากมายทีเดียว เพียงแค่ร่างกายอัตภาพขันธ์ห้า พวกเรายังแกะไม่ออกว่าอะไรเป็นอะไรที่ท่านเรียกว่าเป็นกองเป็นขันธ์ เป็นรูปเป็นนาม ยังไม่รู้เรื่องตรงนี้อยู่เรารู้อยู่ตั้งแต่ชื่อแต่เรายังเข้าไม่ลึกไม่เห็น นอกจากจะอาศัยปัญญาของพระพุทธองค์ มาศึกษา มาค้นคว้ามาทำความเข้าใจ ถึงจะรู้ความจริงตรงนี้ เพียงแค่แยกแยะขันธ์ห้าคลายขันธ์ห้ารอบรู้ในกองสังขารรอบรู้ในทวารทั้งหกรอบรู้ในโลกธรรม ก็ยังยากอยู่ แต่การทำบุญให้ทานการแสวงหาธรรมนั้นมีอยู่ แต่ก็เป็นการแสวงหาแบบโลกโลกไม่ใช่เจริญสติเน้นลงเข้าไปรู้ที่กายของเรารู้ที่ใจของเรารู้ฐานของใจรู้การเกิดการดับ รู้การไปการมาเราก็รู้จักหยุดรู้จักระงับยับยั้งรู้จักคลายรู้จักแยกรู้จักแยะ ให้เป็นกองเป็นขันเป็นชิ้นเป็นอันด้วยปัญญา ที่เกิดจากการเจริญภาวนา กิเลสหยาบกิเลสละเอียดเขาปกปิดเอาไว้เยอะ ต้องแกงให้ละเอียดอันนี้เป็นเรื่องของสติ ปัญญาที่เราสร้างขึ้นมาอันนี้เป็นเรื่องของวิญญาณซึ่งอยู่ในกายของเรามันมีอะไรบ้าง มันพร่ำสอนวิญญาณหรือว่าพร่ำสอนใจของเรา จนดับความเกิดคลายความหลงดับความเกิดละกิเลสออกจากใจของเราให้มันหมดนะเพียงแค่การ ควบคุมก็ยังมีน้อย การละกิเลสก็มีน้อย เพียงแค่การเจริญสติให้ต่อเนื่องความเพียรตรงนี้ก็ มีเป็นบางครั้งบางคราว มันจะไปเดินให้ถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างไร การฝักใฝ่การสนใจการทำความเข้าใจการสำรวจ การวิเคราะห์พิจารณาขณะนี้ใจของเราเป็นอย่างไรใจของเราเป็นกุศลหรือว่าอกุศล ใจของเราปกติใจของเราสงบใจของเราส่งออกไปภายนอกเขาเกิดอย่างไงเหตุจากภายนอกมาทำให้ใจเกิดอย่างไงหรือเกิดจากข้างใน ส่วนสติปัญญาที่เราสร้างขึ้นมามีความเพียรที่ต่อเนื่องกันหรือไม่ มันอบรมใจของเราได้ถึงขนาดไหนทั้งกายทั้งวาจา มันแก้ไขมันปรับปรุงอยู่ตลอดเวลาเป็นเรื่องของเราทุกคน เราทำหน้าที่ของเราให้มันจบ จบภายในแล้วก็ นอกนั้นก็เป็นเรื่องของการสร้างประโยชน์กับสมมุติให้แก่สมมุติเป็นภาระเปลี่ยนจากภาระเป็นหน้าที่ เราจบภายในแล้วข้างนอกก็มาหาเรา เราก็ช่วยอนุเคราะห์แก้ไขกันไปเท่าที่อัตภาพกำลังกายของเราที่จะทำได้ เราจะไปมองข้ามเป็นเรื่องของเราทุกคนเลยทีเดียวเป็นเรื่องของตัวเราเองไม่ใช่เรื่องของคนอื่น อย่าไปเที่ยวแบกกายแบกใจของเราให้เป็น ให้เป็นหนักที่อื่น ตัวเราก็หนักพอแรงแล้ว เรามาแก้ไขเราปรับปรุงตัวเรา ให้เบาให้โล่งให้โปร่ง ทีนี้ก็อยู่ด้วยสติอยู่ด้วยปัญญาอนุเคราะห์กันด้วยสติด้วยปัญญาตามเหตุตามปัจจัยจนกว่าจะพลัดพรากจากกัน พอทุกคนก็ต้องมีการพลัดพรากจากกันไม่ได้พลัดพรากจากกันตอนเป็นก็ต้องได้พลัดพรากจากกันตอนตาย เป็นกฎของไตรลักษณ์กฎของความเป็นจริง ก่อนที่จะถึงเวลานั้นเราต้องรู้ความจริงให้ได้เสียก่อนในกายของเรา ดับความเกิดคลายความหลงให้ได้เสียก่อน ได้บ้างไม่ได้บ้างก็พยายามทำอย่าไปลืมทิ้งบุญ พยายามหมั่นทำบุญบางคนก็สร้างมาดีการทำบุญให้ทานนี้มีมาตั้งนาน มีมาตั้งแต่ภพก่อนๆนู่น ฝักใฝ่ในบุญในการทำบุญในการให้ทาน มาถึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็มาสร้างมาสานต่อบางคนก็ปิดกั้นตัวเองเอาไว้หมด เพียงแค่ระดับสมมุติก็เป็นดินพอกหางหมู มันก็แก้ไขได้ยากก็ต้องพยายามแก้ไขไม่ว่าไม่แก้ไขก็ต้องแก้ไขกันไม่ว่าพระว่าโยมวชี อย่าพากันเกียจคร้านให้พากันขยันหมั่นเพียร อย่าไป มองโลกในแง่ร้ายอย่าไปเพ่งโทษคนโน้นคนนี้ท่านให้เพ่งโทษตัวเราเองแก้ไขตัวเราเองปรับปรุงตัวเราเอง อะไรมันไม่ดีก็รีบแก้ไขเสีย ทั้งภายนอกทั้งภายในใจไม่ดีแล้วก็รู้จักรีบแก้ไขเสีย ให้มันดีแนวทางนั้นก็มีอยู่พระพุทธองค์ท่านก็ได้ค้นพบมาตั้ง สองพัน กว่าปีแล้ว เอามาเปิดเผยให้สัตว์โลกกับพวกเรานี่แหละให้เดินตาม ท่านบัญญัติเอาไว้ท่านตีกรอบเอาไว้ก็เพื่อที่จะให้ถึงจุดหมายปลายทางกัน ปฏิบัติคร่ำเคร่งมากมายถึงขนาดไหนวิธีใดก็ช่าง ก็เพื่อที่จะให้ละกิเลสออกจากใจของเราให้มันหมดจด ดับความเกิด ออกจากใจ ไม่ให้ใจของเราเกิด ก็เกิดอยู่แค่เพียงกายเนื้อกายเนื้อแตกดับแล้วก็ใจก็ไม่ได้ไปเกิดต่อไปสร้างภพสร้างชาติต่อ เราก็ต้องพยายามเดินเอาเอาเราวันนี้เขาจะเริญธรรมเพียงตอนนี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสารต่อทำความเข้าใจกันเอา